ยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะพาไปดูการกำชับมาตรการป้องกันเหตุทางน้ำเพื่อความปลอดภัยในช่วงวันหยุดยาวค่ะ โดยตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวทางทะเลหลังพบอุบัติเหตุทางทะเลเกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะ ตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหาแนวทางและกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันเหตุทางน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งเตรียมพร้อมบุคลากรและอุปกรณ์เตรียมรับมือหากเกิดเหตุไม่คาดคิดโดยมีพันตำรวจเอกธีรวัฒน์เยี่ยมสุวรรณ ขออภัยค่ะพันตำรวจเอกธีรวัฒน์เลี่ยมสุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิสิทธิ์สวัสดิ์ถาวรผู้กำกับการกองสองกองคับขออภัยค่ะผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขาภาคใต้เขตสองและผู้แทนเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตเข้าร่วมจากการประชุมร่วมกันนะคะได้ข้อสรุปว่าจะมีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทางน้ำเรือโดยสารและผู้ให้บริการเช่าเครื่องเล่นทางน้ำให้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและให้ดำเนินการตามประกาศของกรมเจ้าท่าและปฏิบัติตามคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเคร่งครัด
รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับและป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยและร่วมกันตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยขอให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทางน้ำท่าเรือและบริษัทนำเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานตามประกาศและคำสั่งของกรมเจ้าท่ารวมทั้งให้มีการประสานงานระหว่างหน่วยงานอย่างใกล้ชิดทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตลอดช่วงวันหยุดยาวอย่างทันท่วงที
ซึ่งมาร่วมกันวันนี้ซึ่งเรามาร่วมกันเพื่อมาบูรณาการร่วมกันในการที่จะ สร้างความเชื่อมั่นแห่งนักท่องเที่ยวนะครับที่ที่จะมาเที่ยวในวันนี้ที่กับภูเก็ตนะครับณตอนนี้ให้เกิดความเชื่อมั่นว่ามาภูเก็ตแล้วในความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น เจ้าท่าเอง ก็มาได้พูดคุยกันว่าในการ ในการเอาเรือออกในการแจ้งเตือน สภาพภูมิอากาศนะครับในความดูดูความมั่นคงของเรือดูความปลอดภัยของของนักท่องเที่ยวในการใส่ชูชีพเองหรือการเดินเรือเองการติดตามนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้พูดคุยในส่วนของทกจเองก็กับนายทะเบียนเองก็จะมีการประชาสัมพันธ์เนี่ยไปทางผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวนะครับถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ย ไม่สามารถออกเรือได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลที่ซึ่งทางนายทะเบียนหรือทกจเองก็จะนำไปสื่อสารกับทางผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบนะครับข้อมูลในกรณีนี้ด้วยนะครับณวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองก็มาเพื่อมาวันนี้เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นจริงๆนะครับ